สวัสดีครับ ชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม คลิปวิดีโอนี้พี่ว่าจะพาไปลงด่านของซงจินอูใหม่เนาะที่เป็น dungeon แรก วิธีการลงก็นี่นะอยู่ด้านขวาซ้ายล่างนี่นะนี่สีส้มๆนี่ที่มันเขียนว่า World Link นะ ฝั่งนี้นะครับผมกดเข้าไปดูได้เลยนะ นี่ ตรงนี้นะครับผมเป็น Double Dungeon แรกเนาะเป็นด่านของซงจินอูเนาะเผื่อบางคนตามหาของ craft ไงนี่ไง วัตถุดิบมันที่ต้องใช้เนาะนี่ดาบคู่แล้วก็พวกจิปาถะนิดๆหน่อยๆไอ้พวกนี้ drop ดีอยู่แล้วแต่ดาบเนี่ยออกยากมากพี่ลอง test ทีมดูแล้วก็ไม่ drop เลยนะค่อนข้างออกยากมากเลยนะ โอเคลองไป test กันดูไหม เดี๋ยวให้ดูทีมก่อนว่าพี่ใช้ประมาณไหนเนาะ ก็จะเป็นทีมนี้นะ นี่บูม่าไล่ตั้งแต่บูม่าก่อนบูม่าใส่ artifact ชิ้นนี้ artifact ชิ้นนี้ มี buff นะมันมี buff แดงอยู่นะนี่เป็น buff แดงนี้ทำให้วางได้2ตัวเนาะบูม่าตัวนี้จะวางได้2ตัว ต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่าง โรบินนะโรบินของเราก็จะมีแค่ buff อย่างเดียวไม่ได้ใส่ artifact อะไรนะครับผมนี่โรบินเราเดี๋ยวหาก่อนอยู่ตรงไหนนะนี่แค่มี buff Excalibur เฉยๆลด ค่าวางตัวลงเนาะจาก 8,000 เหลือ 7,200 เนาะก็ถูกลงอัพถูกลงด้วยประมาณ 120,000 130,000 ก็อัพตันแล้วเนาะก็จะเล่นง่ายขึ้นต่อไปก็จะเป็นตัวตัดเลือดเนาะที่อยู่ในอีเวนต์แลกหน้าเนาะชื่อจริงๆไม่รู้ชื่ออะไร แต่ชื่อในเกมชื่ออ่านว่าอะไรกิซซ่าเหรอนี่ตัวนี้นะส่วนตัวพี่ก็จะใส่เคียวเนาะเคียวพี่ก็จะเป็น buff แดงเนาะ เคียว buff แดงเคียวนี้จะช่วยในเรื่องการตัดเลือดเพิ่มอีก 100% เนาะแล้วก็มี buff สีแดงอีกด้วยก็จะทำให้ตั้งได้2ตัวเนาะก็จะช่วยกันตัดเลือดได้ดีขึ้น อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแลกหน้าเนาะอีเวนต์ก่อนหน้านี้เนาะก็ทำมาเล่นเหมือนกันก็อีโวเรียบร้อยเวล100 buff เอ็กโซเดีย artifact พี่ใส่เป็นคิเนาะพี่อยากให้มันตีแรงๆแล้วมันตีติดคิบ่อยๆเนาะพี่ก็เลยเลือกใส่อันนี้มาจริงๆจะใส่อะไรก็ได้นะถ้ามีหรืออยากใส่สาย skill ก็ได้ก็ใส่สร้อยใส่อะไรก็ได้จะได้ skill แรงแต่ดาบนี้ทำให้ติดคิ 20% เนาะเพราะว่าแลกหน้ามันตีคิไม่ได้ไงก็เลย หาเปอร์เซ็นต์ใส่ให้มันเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโทรุ ตอนแรกพี่คิดว่าโทรุอ่ะมันกดแล้วมันจะลดเลือดบอสได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเหมือนว่าลงมาในเนี้ยมันจะใช้ skill ไม่ได้เนาะก็เลยค่อนข้างที่จะ fail นิดนึงจริงๆถ้าไม่มีตัวนี้ก็เอาตัวอื่นก็ได้จริงๆพี่เอามาแค่ตัดโล่เฉยๆเนาะ เอามาตัดโล่กด skill โล่เนาะ นี่พี่ก็ใส่ดาบนี้ดาบแดงเนาะก็ buff แดงเหมือนกัน ทำให้ตั้งได้2ตัวดาบนี้จะช่วยสะสม damage ได้เนาะทีละ 2% จนถึง 10% เนาะ โอเคอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็จะเป็นบาทหลวงตัวนี้จะใช้บ่อยมากเนาะเพราะว่าเราเอามาใช้ยื้อมอนเนาะ นี่นะครับผมบาทหลวงพี่ buff เอ็กโซเดียเหมือนกันของที่ใส่ก็จะเป็นสร้อยนี้ได้จาก raid บิลเนาะด่านบิลที่มันจะมาทุกๆ20 นาทีเนี่ยเห็นปะเวลามันจะมาแล้วเนี่ยเราก็ไปลงหาก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วไม่ต้องไปลงก็ได้ลง event summer ก็สามารถ ซื้อได้แล้วเนาะ buff ก็ buff แดงเหมือนกันเพราะว่าพี่อยากตั้งหลายๆตัวไงให้มันช่วยตีเนาะเพราะว่า skill รู้สึกมันไม่ค่อยแรงเลยด่านเนี่ย นี่เผื่อบางคนอยากได้ artifact เนาะก็มาซื้อในนี้ก็ได้นี่ซื้อในนี้เอาก็ได้นะนี่มีขายอยู่นี่150,000นี่อันนี้สาย skill แรงอันนี้สายตีแรงเนาะสะสมได้ถึง50เลยนะจาก 2% ลองมาหาซื้อได้ โอเคครับผมไปลองกันดีกว่าว่าเล่นประมาณไหนเนาะดูเป็นแนวทางได้นะ ด่านแรกนะครับผมนี่เราจะมาหาดาบกันเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้า map มาแล้วก็จะเลือก Super Fast Wave เหมือนเดิมเนาะอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆเนาะส่วนใครที่ยังเล่นไม่ค่อยไหวก็ให้เล่น Fast Wave ก็พอเนาะ wave มันจะได้ไม่เลื่อนเร็วเนาะแล้วก็เลือดมอนจะได้ไม่เยอะด้วย ส่วนใครที่แบบโหดๆแล้วก็แนะนำให้เล่น Super Fast Wave เนาะมันจะได้จบไวนะครับผมส่วนตัวพี่จะเล่น Super Fast Wave แล้วกันเพราะว่าทีมเราค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วเนาะก็ทีมประมาณนี้ยังใช้ทีมเดิมอยู่ดูเป็นแนวทางได้แล้วไปปรับเปลี่ยนได้นะโอเคเรากดเลย Super Fast Wave เริ่มเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งตัวฟาร์มเงินไว้ไกลๆนะครับผมเพราะว่าบอสเนี้ยค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะมันเดินเมื่อไหร่อ่ะคือมันจะลบตัวละครเราหมดเลยนะ ค่อนข้างอันตรายนะตัวที่อยู่ใกล้ๆทางเดินมันคือมันเหยียบทิ้งหมดเลยก็แนะนำให้ตั้งไกลๆเลยนะ ฟาร์มเงินฟาร์มอะไรไปเลยไม่ต้องสนใจเนาะไอ้มอนชุดแรกเนาะ ปล่อยมันไปก่อนเหมือนเดิม step การเล่นคล้ายๆเดิมเลย ไปเลยปล่อยมันวิ่งไปไม่ต้องไปสนใจมันนะ แล้วก็ฟาร์มเงินไป แนะนำว่าให้ฟาร์มไกลๆเพื่อความปลอดภัยของตัวละครเรานะ เดี๋ยวจะโดนเหยียบเละหมดแต่มันค่อนข้างไกลนะไม่ต้องสนใจนะกว่ามันจะวิ่งวนกว่ามันจะเข้ามาตรงนี้อีกรอบนึงอะ นานเนี่ยกว่ามันจะเข้ามาระยะเนี้ยอีกนานไม่ต้องห่วงนะ เรามีเวลาฟาร์มเงินถึงอยู่แล้ว ถ้าเกิดโรบินใครอะมี buff Excalibur นะเราฟาร์มเงินไว้แค่ประมาณ2 เอ้ยแสน 120,000เนี่ย120,000 130,000เนี่ยเราก็อัพตันแล้วนะนี่อัพตันละจบแค่นี้เรื่องฟาร์มเงินไม่ต้องห่วงแล้วตัวละครเราจะไม่โดนลบแน่นอนไอ้แก๊งเนี้ย ไอ้แก๊งนี้ไม่โดนนะ อ่ะเราก็จะมาเริ่มตั้งตัวกันแล้วนะ เราก็จะเล่นหน้าบ้านเลยนะครับผม อย่าเพิ่งกดบาทหลวงนะครับผมเพราะว่า บาทหลวงอ่ะมันจะ skill ได้อยู่จริงๆแต่ว่าบางทีมันจะไม่ย้อนกลับนะถ้าเกิดไอ้มอนชุดแรกอ่ะมันมีโล่ใช่ไหมมันจะไม่ย้อนกลับให้นะเราต้องกดตัวอื่นไปก่อนอย่างเช่น แลกหน้า กด โทรุอย่างเงี้ย กดโทรุไปก่อนนะในการที่พี่เล่นมานะครับผม นี่กดโทรุไปเลย เพื่อให้มันตัดโล่ชุดแรกเนาะเพราะไม่งั้นถ้าเรากดบาทหลวงเลยตั้งแต่ครั้งแรกอะ ไอมอนพวกนี้มันจะไม่ย้อนกลับมานะเนี่ย เราต้องตัดโล่ก่อนก็คือทำการกด skill ก่อนเนาะจริงๆเอาตัวไหนมาตัดก็ได้แต่ว่าพี่ใช้ทีมนี้พี่ก็เลยเอาแลกหน้ากับโทรุช่วยกันตัดโล่เนาะแล้วทีนี้ก็รอใช้ skill บาทหลวงย้ายมอนชุดแรกอะกลับไป แล้วค่อยดูอะไรนะ คอยดูคอยดูคอยดูนะตอนที่บาทหลวงใช้ skill นะ คอยดูอะตอนนี้บาทหลวงใช้ skill แล้วนะ มันจะมีโล่กันเวทมนต์อยู่โล่กัน skill มั้งเนี่ยตอนนี้เราตัดไปแล้ว เรา skill บาทหลวงทำงานนะตอนนี้มันทำงานอยู่เนี่ยบอสเริ่มเดินละ บอสเริ่มเดินแล้วมันจะลบตัวละครเราใช่ไหมนี่ตอนนี้เรา skill ติดละบอสก็ปิวเหมือนกันนะบอสก็โดนเหมือนกันบอสไม่รอดนะ นี่ทุกตัวก็จะกลับมารวมกันอยู่หน้าบ้านละอ่ะเห็นไหมตัวละครเราจะโดนลบหมดเลยทีเนี้ยเราก็ต้องสแปมตัวละครนะ สแปมตัวละครตั้งไปเลย อ่ะตั้งไปเลยนะตั้งไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรตั้งอย่างเดียวเพราะว่าตัวเงินเราไม่โดนลบอยู่แล้วเพราะเราตั้งไว้ไกลๆไงเนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมถึงให้ตั้งไว้ไกลๆเนาะ อ่ะสแปมตั้งตัวละครไปเลยเราไม่ต้องอัปเกรดถูกแล้วถูกไหมล่ะเพราะว่าเราอ่ะมีโรบินไงที่จะทำให้อัพตันอยู่แล้วเราก็แค่มีหน้าที่สแปมวางตัวไปเฉยๆ อ่ะหลักการเล่นก็จะประมาณนี้นะ นี่เท่าที่พี่ลองเล่นมากับเองนะเขาเรียกว่าประสบการณ์โดยตรงนะอันเนี้ย นี่ประมาณนี้นะ วางตัวไปเลยลุมตี พี่ก็ไม่ได้กด skill เพิ่มหรอกเพราะว่ามันกดไม่ทัน มันโดนลบก่อน บอสมันเหยียบเละหมดอะเห็นปะเหยียบทีหายหมดอะ อ่ะ นี่ประมาณนี้ก็วางไปเรื่อยๆหรือว่าจะวางสลับซ้ายขวาก็ได้นะเผื่อบางทีมันเหยียบฝั่งขวาฝั่งซ้ายไม่โดนลบอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเห็นปะบอสหายแล้วนี่ประมาณนี้นี่แล้วก็สแปมวางไปเรื่อยๆอ่ะสแปมหมดแล้วก็จบมันมี50 wave เนาะก็ประมาณนี้แหละเรียบร้อยได้ของเนี่ยเห็นไหมดาบออกยากมากเลยเนาะนี่ก็จะประมาณนี้โอเคส่วนใครที่ยังไม่รู้วิธีการหาพวกอิงกฤษหรือเบลุเนาะหรือซองจินอูเงี้ยที่เป็นขั้นแรกเดี๋ยวพี่พาไปบอกแล้วกันเนาะว่าต้องไปตรงไหนก่อนเนาะไปดูกัน โอเคครับผมขั้นตอนแรกในการหาซองจินอูคือเตรียมเพชรมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้เลยนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้สุ่มเลยนะ summon มาเลยซื้อน้ำยา boost น้ำยาอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตู้ธรรมดาเนาะนี่ตรงนี้เลยกดเข้ามาตรงนี้ นี่ index นี่ซองจินอูอยู่นี่ ถ้าใครดวงแย่ๆหน่อยอาจจะออกอีกตัวหนึ่งเนาะมันเป็นตัวผู้หญิงอะ่ะมันจะมี2ตัวเนาะอยู่ในตู้นี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้โอเคแล้วมันสามารถสุ่มได้ตั้ง100ตัวแล้วนะมันไม่ต้องสุ่มทีละ20แล้วเรากดทีละ100ทีละ100ทีละ100สามารถละลายเพชรได้เลยเนาะก็มาหาสุ่มได้อยู่นี่นะซองจินอูตัวแรกนะครับผมส่วนไปพวกเบลุนะพวกเบลุพวกอิงกฤษนะพี่ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นร่าง EVO ขั้น2นะครับผมอันนี้ EVO เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นแบบสีม่วงๆแล้วนะแล้วก็จะมีเบรุอีกตัวหนึ่งเนาะเบรุอ่ะนี่ก็เบรุนะครับผมเป็นร่างที่แบบ EVO เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ2ขั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้2ตัวนี้หาจากไหนใช่ไหมครับ นี่สามารถหาได้จากประตู portal นี้นะนี่เกาะเซจูนี่นะครับผมนี่ เราต้องไปฟาร์มไอ้พวกนี้มาอย่างละ1เนาะนี่หมวก1ดาบ1ผ้าคลุม1ได้อิงกฤษ1ตัวนะส่วนปีกปลอกแขนหัวจะได้เบรุ1ตัวเนาะประมาณนี้ก็ ประตูหายังไงอยู่ที่ซองจินอูนะครับผมนี่กดเข้ามารับ quest รับ quest เสร็จใช่ไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้ NPC quest มันจะให้เราไปลงเขาเรียกอะไรอะ raid 3อะนี่มันจะมีชื่อบอกอยู่เนี่ย raid 3 stage เนี่ย raid 3คืออะไรใช่ไหมเข้ามาที่ raid นะ นับ 1 2 3 นี่ raid 3เลยเรียกว่า raid 3เนาะเพราะมันอยู่ที่ 3 นี่ก็ลงอันนี้ให้จบแค่รอบเดียวด่านไม่ยากง่ายๆ เล่นใหม่ยังผ่านเลยด่านเนี้ยมีตัวแจกฟรี buff 0.1 ก็ลงผ่านนี่แล้วก็ได้หิน runestone แล้วก็มีประตู drop ด้วย พอลงเสร็จส่ง quest ส่ง quest เสร็จ ได้ประตูมา ลงประตูหาของมาเลยจะเอากี่ตัว อยากได้อิงกิต10 ตัว drop อย่างละ10 ชิ้น อยากได้เบลู10 ตัวลงฟาร์มอย่างละ10 ชิ้น เสร็จ มาคุยกับซองจินอู เพื่อแลกเบลูกับอิงกิตนี่กดแลกได้เลยนี่อย่างละหนึ่งอยากได้ตัวไหนกี่ตัวกดแลกได้เลยเป็นตัวลับเนาะเป็นตัว secret แลกเอาเลย แล้วก็เอาไป evo เสร็จอ่ะทีนี้ไปดูของ evo ซองจินอูกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมถึงแล้วพิมพ์หาซองจินอูก่อนโอเคซองจินอูอยู่นี่กดเข้าไป กดติ๊กที่ตัวละครฝั่งที่เราต้องการที่จะ evo ปุ๊บหาของที่มันต้องการนี่ประมาณนี้หาของที่มันต้องการเลย อันที่หายากๆน่าจะเป็นนี่น่าจะเป็นดาบเนาะดาบคู่นี่จะหายากส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่อันนี้ก็ลงด่านไปเรื่อยๆมัน drop อยู่แล้วเนาะ30-60%มันออกง่ายอยู่แล้วพวกนี้ ส่วนอีกอันนึงบางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้หน้ากากเนี่ยหายังไงใช่ไหมนี่ไอ้หน้ากากชิ้นเนี้ยหาจากซงจินอูเหมือนเดิมนะซงจินอูเหมือนเดิมเราวิ่งไปคุยกับมันเลย มันจะบอกอยู่ว่าต้องการอะไรเพื่อในการแลกหน้ากากอันล่างสุดนี่ครับนี่อันตรงนี้นะนี่คุยกับมันเลย มันบอกว่านี่ถ้าต้องการหน้ากากเนี่ยให้ไปเอาอิงกิตแบบ EVO เบลูแบบ EVO มา แล้วก็ที่เป็นวัตถุดิบ EVO เนาะเนี่ย Emperor Shadow of เนี่ยมันมีบอกอยู่ว่าต้องการ 25 อัน แล้วก็เพชรอีก 500,000 แล้วก็ทองอีก 500,000นะ แล้วพอได้เสร็จกดแลกจบเราก็จะได้ แต่ว่าอันนี้ของยังไม่พอนะ มันจะเป็นของ EVO เนาะนี่ ตอนนี้พี่มีแค่ 7 อันเองนะครับผมนี่จะมีไอ้ก้อนนี้แค่ 7 อันเอง เราต้องไปฟาร์มอีกให้ครบ 25 เนาะวิธีการหาก็คือไม่ยากเนาะก็จะมีลง raid เนาะลง raid ของเกาะเซจูนี่ portal นี่ลงเข้าไปเลย แต่อันนี้อาจจะเสียเวลาหน่อยเพราะว่ามันแค่ 1%เอง แนะนำอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็คือ craft เอาเนาะ craft ได้จากกัดตรงนี้เลยนะครับผมกัดนี่นะ นี่เลื่อนลงมานี่ Emperor ใช้แค่หินสีนี่อย่างละ15 ก้อนเอง จริง ๆ ไปลงด่านเห็ดก็ได้แล้วนะเนี่ยไปลงด่านเห็ด100 รอบเราก็ได้หินสีต่างๆมา100 อันแล้วเนาะเราก็สามารถแลกได้แบบกระจุยกระจายเลยเนาะนี่กดแลกได้เลย พอหมดปุ๊บเราก็ไปลงด่านเห็ดลงด่านเห็ดนี่เห็ดอยู่ตรงนี้ เลือกเอาจะลงอะไรลงน้องข้าวหรือจะลงโรบินนี่จบ1รอบได้1อัน ด่านละนาทีกว่าๆเองแป๊บเดียวเล่นไม่ยากด่านพวกนี้เนาะโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะส่วนตัวก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มอยู่เพราะว่าของไม่พอก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เนาะส่วนใครที่มีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำกันได้อีกรอบนึงเนาะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าทีมนี้ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่ามันพอเล่นได้เพราะว่าบางทีบอสมันลบตัวกระจุยกระจายหมดเลยอะแล้วแต่จังหวะช่วงแรกๆตอนที่อัปเดตมาใหม่ๆลบโหดยิ่งกว่านี้อีกตั้งตัวไกลแค่ไหนก็ยังลบโดนเนาะแต่ว่าพอเขาเริ่มปรับ balance หรือว่าแก้ bug อะไรเงี้ยมันเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้วพี่ก็เลยทำคลิปได้พอดีก็ ประมาณนี้แหละเนาะใครมีเทคนิคดีๆพี่ขอหน่อยนะไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันแล้วก็อย่าลืมพี่มีเพจด้วยนะครับผมลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบเนาะเพราะว่าพี่ทำคลิปแล้วก็เพิ่งแบบฟาร์มของฟาร์มตัวอยู่ด้วยเนาะก็อาจจะตอบช้าหน่อย อาจจะสักพักนึงแหละขอเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะยังไงถ้าเกิดพี่เริ่มตอบเพจแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะครับผมยังไงก็ขอโทษด้วยที่ตอบช้านะ ไปละขอตัวไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนเจอกันใหม่ครับผมคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยล่ะเป็นกำลังใจในกันง่ายๆ